น้องแมวเขาจะชอบทำความสะอาดร่างกายนะคะ สัญชาตญาณของแมวเนาะ เขาจะรักความสะอาดเนาะ อันนี้จะมาเล่าเรื่องขี้งอนของเขาเนาะ คือมีอยู่วันหนึ่งนะ เขาเอ่อฉี่ในบ้านนะคะ ไม่ยอมไปฉี่ในกระถางทรายนะ ก็เลยเอาตัวเขาเนี่ย ไปดู ไปดูตรงที่เขาฉี่เนาะ ให้เขามอง แล้วเราก็ตีขาเขาสามที ให้รู้ว่าเนี่ยคือการทำโทษนะ เสร็จแล้วนะคะ คืนนั้นน่ะ หายไปทั้งคืนเลย ไม่กลับบ้านนะคะ หนึ่งคืนหนึ่งวันเลยนะคะ ก็ถามเพื่อนบ้านเนาะว่าเห็นแมวฉันไหมเนาะ เขาบอกนู่นไง นั่นน่ะ เห็นเล่นอยู่ตรงโรงวัว คือถ้าแมวในชนบทนะคะ เขาจะมีโรงวัว โรงวัวเขาจะมีหญ้าอุ่นๆใช่ไหมคะ แมวเขาจะชอบไปเล่นกันอยู่ตรงนั้นเนาะ ทีเนี้ยไม่กลับบ้านหนึ่งคืนหนึ่งวันเลยนะคะ เขางอนที่ตีขาเขานะ ไม่ได้ตีแรงนะคะ ตีให้รู้ว่า เอ่อ ทำโทษนะว่าตรงเนี้ยห้ามฉี่นะ ต้องไปฉี่ในกระถางทรายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนตีสามเนาะ เขาชอบลุกขึ้นมาผลักประตูปั้งเพื่อที่จะออกไปข้างนอก เหมือนเขาเคาะประตูแต่เขาไม่เคาะ เขาจะผลักประตูปั้งเลย พวกเราก็จะตื่นกันใช่ไหม ทีนี้เราก็เลยจะบอกเขาว่าถ้าตีสามลุกขึ้นมาทำเสียงประตูดังอีกนะ จะให้นอนข้างนอกนะ ก็บอกเขาแบบนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยเขาฟังรู้เรื่องด้วยค่ะ เขาก็คือตีสามไม่กระดุกกระดิกเลยจนรอหกโมงเช้า เพราะเราบอกว่าต้องรอให้หกโมงเช้าก่อนนะ ค่อยออกไปข้างนอก ถ้าจะฉี่ต้องไปฉี่ในกระถางทราย ห้ามผลักประตูปั้งให้คนในบ้านตื่น คือก็บอกเขาแบบเนี้ย บอกเขาสามรอบนะคะ ต้องตื่นหกโมงเช้า ถ้าจะฉี่ต้องไปที่กระถางทราย จะมีกระถางทรายอยู่ในบ้านเนาะ ตกลงก็คือเขาเข้าใจนะ ฟังรู้เรื่อง ตั้งแต่นั้นมาตีสามเขาก็ไม่ไม่ตื่นอีกเลยเนาะ คือเขาตื่นแต่เขาจะทำอะไรเขาก็จะเงียบๆ เพราะไม่งั้นบางทีตีสามเขาจะกระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยนะคะ คือทำให้รู้ว่าเขาอยากออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย อยากจะออกไปฉี่ข้างนอก อยากจะออกไปถ่ายข้างนอกอะไรเงี้ยนะคะ ฟังรู้เรื่องด้วยอะ ก็นี่แหละ เลย เอาความฉลาดของแมวเนาะมาเล่าให้ฟังว่าเขาฟังเข้าใจ แล้วเวลาจะทำโทษเขาอะไรก็คือเอาตัวเขาไปดู ให้เขาดมตรงที่เขาทำผิด แล้วเราก็ตีขา เขาสามทีเนาะให้เขารู้ ว่าเขาเนี่ยทำผิดนะ และเขาก็ไม่ทำอีกเลยนะคะ ฉลาดจริงๆเลยอะฟังรู้เรื่องด้วยเนาะ ก็โอเคมาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ